สวัสดีครับ ผมอภิชาติประกันโดนใจครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของแผนการตลาดของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ แผนการตลาดของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ไม่ยากครับทำความเข้าใจง่าย ๆ มาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ อย่างแรกครับเรามาดูเงื่อนไขของแผนการตลาดของศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ สมัครครั้งเดียวครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสายงานได้ สมาชิกที่ไม่มีบัตรนายหน้าครับสามารถรับส่วนลดประกันภัยเฉพาะในชื่อของตัวเอง หรือ ญาตินามสกุลเดียวกันเท่านั้นครับ ระดับสมาชิกครับปรับขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีลงครับ โอนสิทธิ์ให้ผู้รับผลประโยชน์ได้ครับ เป็นมรดกได้ครับ ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดจากยอดสุทธิครับ ลูกทีมติดตามตัว ไม่ว่าจะซื้อหรือขายครับ ก็จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เฉพาะลูกทีมที่ติดตามตัว ค่าตำแหน่งคิดจากส่วนต่างค่าคอม ระหว่างตำแหน่งของคุณกับลูกทีมครับ กรณีครับแยกสายงาน คือคุณและลูกทีมที่มีระดับเท่ากัน จะไม่สามารถนำยอดของการแจ้งงานของลูกทีมคนนั้น มานับเพื่อปรับระดับได้ครับ ดึงสายงานคืนได้ เมื่อคุณกลับมามีตำแหน่งสูงกว่าลูกทีมครับ สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ โอนเงินเข้าบริษัท สองร้อย บาท และเขียนเอกสารเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ และมีรหัสที่เป็นสมาชิกของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วครับ แล้วก็เหมือนเรามีร้านค้าอยู่หนึ่งร้านนะครับ เหมือนมีธุรกิจของเราอยู่หนึ่งร้าน คือเราเป็นเจ้าของธุรกิจของเราหนึ่งร้านแล้วครับ สามารถบอกต่อหรือขยายร้านได้โดยให้โดยให้เพื่อนของเราหรือว่าคนที่รู้จักเราคนที่สนใจเรา สามารถเปิดร้านแบบเราแล้วก็ซื้อประกันได้ในราคาส่วนลด หรือว่าอยากจะทำในรูปแบบของการขายก็ได้ครับ ในธุรกิจของเราจะมีระบบของการทำงาน เรื่องของระบบหลังร้านให้มีข้อมูลในเรื่องของกรมธรรม์การจัดส่ง การแจ้งงาน แล้วก็มีเรื่องของเบอร์ชัวร์และเอกสารในการทำงาน ในส่วนของเรื่องการทำงานนะครับ จะมีผมคอยช่วยดูแลและคอย ประสานงานให้ครับ รายได้จากการเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ รายได้จะมีอยู่ สาม ช่องทางครับ ช่องทางแรกครับ ส่วนลดสมาชิกครับ ซึ่งสมาชิกที่สมัครเข้ามานะครับ จะได้ส่วนลดแน่นอนครับ ตามส่วนลดมาตรฐานของบริษัทครับ รายได้จากการซื้อประกันของตัวเอง หรือรายได้จากการขายของผู้มีบัตรนายหน้าครับ สองครับ ค่าตำแหน่ง รายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดการซื้อหรือขายของลูกทีมที่แนะนำติดตัว บริษัทให้เพิ่มนอกเหนือจากส่วนลดมาตรฐานครับ สาม ครับ ค่าตำแหน่ง ค่าตำแหน่งเราสร้างทีมงานของเราขึ้นมาครับ เราได้จากค่าสายงาน สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดจากส่วนต่างค่าคอมระหว่างตำแหน่งของคุณกับลูกทีม ต้องมีบัตรนายหน้าครับ มาดูโครงสร้างตามแผนการตลาดของระบบ เอ็ม จี เอ็ม หรือระบบของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ มาดูที่ระดับ หก ก่อนนะครับ ตามโครงสร้างผมจะแนะนำแค่ระดับ หนึ่ง ถึงระดับ หก ก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจได้ง่าย จะได้เข้าใจได้ง่ายกว่าครับ ระดับ หก ครับ ก็คือสมัครเข้ามาแล้วก็จะอยู่ระดับ หก เลยนะครับ ตรงนี้ไม่บังคับยอด ส่วนลดที่ได้จากการซื้อประกันก็เป็นส่วนลดมาตรฐานครับ บุคคลใดบ้างครับที่สามารถซื้อตรงนี้ได้ครับ ก็คือตัวเราเองครับ แล้วก็บุคคลที่อยู่ใน นามสกุลเดียวกัน ระดับนี้ครับสามารถแนะนำได้เลยครับ แต่ยังขายไม่ได้ครับ ค่าแนะนำที่ได้จากการแนะนำบุคคลอื่นมาเป็นสมาชิก จะได้จากยอดขายเขา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูต่อครับระดับ ห้า หัวหน้าขยายงาน ระดับ ห้า ครับต้องมีบัตรนายหน้า ส่วนลดมาตรฐานได้จากระดับ หก นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเกิดแนะนำมาก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมทั้งหมดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ระดับ ห้า ครับ สามารถขยายทีมและสร้างทีมได้เหมือนระดับ หก ครับ แต่ว่าระดับ ห้า จะมีส่วนต่างของค่าสายงานเพิ่มมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ จากส่วนลดมาตรฐานครับ โครงสร้างตามแผน เอ็ม จี เอ็ม ของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ จะมีทั้งหมดตามแผนนี้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะแนะนำแค่ระดับ หนึ่ง ถึงระดับ หก เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นครับ มาดูกันครับ โครงสร้างตามแผน เอ็ม จี เอ็ม ของศรีกรุงโบรกเกอร์ จะมีทั้งหมดตั้งแต่ระดับ หนึ่ง ถึงระดับ หก ครับ มาดูที่ระดับของศรีกรุงโบรกเกอร์ก่อนนะครับ ระดับ หนึ่ง ครับ รองกรรมการฝ่ายบริหาร สอง ครับ ผู้บริหารอาวุโส สาม ผู้อำนวยการบริหาร สี่ ผู้จัดการขยายงาน ห้า หัวหน้าขยายงาน หก Member ครับ ก็คือสมัครเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นระดับ หก ทันทีครับ ระดับ หก ครับ มาดูกันว่าระดับ หก มีอะไรบ้าง ระดับ หก ไม่ต้องรักษายอด ส่วนลดมาตรฐานก็คือตามตามส่วนลดของบริษัทเลยครับ ที่ระดับ หก จะมีแจ้งไว้ที่ในส่วนของส่วนลดสมาชิก ค่าแนะนำเมื่อเราแนะนำใครก็แล้วแต่เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดสุทธิทั้งหมดของผู้ที่เราซื้อประกันมา มาดูต่อครับ ในส่วนของระดับ ห้า หัวหน้าขยายงาน หัวหน้าขยายงานก็จะต้องมีบัตรนายหน้า จะต้องผ่านการอบรมในเรื่องของการสอบบัตรนายหน้าและออกบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยจากคปภ.แล้วมาปรับระดับกับศรีกรุงโบรกเกอร์เป็นระดับ ห้า ทุกตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยครับ ไม่มีการตก พอขึ้นระดับ ห้า แล้ว จะได้ส่วนลดเพิ่มจากระดับ หก สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าแนะนำที่เมื่อเราแนะนำใครมาเราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ซึ่งจะติดตัวเราแนะนำใครเราก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากสมาชิก แต่ถ้าเกิดในสายงานเรามีการขายมา เราก็ได้ส่วนลด เราจะได้ส่วนในเรื่องของบริหาร สามเปอร์เซ็นต์ จากกลุ่มทีมงานของเราครับ มาดูต่อครับ เราอยู่ในธุรกิจแล้วเราอยากขึ้นเป็นระดับ สี่ เราทำยอดภายใน สาม เดือน ให้ได้ สามแสน ยอด สาม เดือนมาจากอะไรครับ ยอด สาม เดือนมาจากเบี้ยประกันส่วนตัวของเราเอง เบี้ยประกันเช่น ประกันรถของรถยี่ห้อหนึ่ง เบี้ยประกันอยู่ที่ สองหมื่น บาท นี่คือนำมาคิด สองหมื่น บาทครับ มี สิบ คันก็ สองแสน ตามนี้ครับ ถ้าภายใน สาม เดือนครับ เราทำครบที่ สามแสน ก็สามารถปรับระดับเป็นระดับ สี่ ได้เลยครับ ระดับ สี่ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนลดมาตรฐานเพิ่มขึ้นมาครับ เป็น สี่ เปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำยังคงเดิมครับ ถ้าเราแนะนำใครมาเราก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูทริคอีกนิดนะครับว่าการปรับระดับขึ้นระดับ สี่ ยอด สามแสน นั้นต้องทำยังไงบ้างครับ ภายใน สาม เดือนครับ ยอด สามแสน เช่นเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง เดือนที่สาม สมมุติว่าเดือนที่หนึ่งขายได้ หนึ่งแสน เดือนที่สองขายได้ หนึ่งแสน เดือนที่สามขายได้ หนึ่งแสน แบบนี้ครับขึ้นไปเลยระดับสี่ หลังจากตัดยอดเรียบร้อยแล้ว แต่สมมุติว่าเดือนที่หนึ่งได้ หนึ่งแสน เดือนที่สองได้ หนึ่งแสน เดือนที่สามได้ ห้าหมื่น แบบนี้ยังขึ้นไม่ได้ครับ ต้องได้ยอดครบ สามแสน สมมุติหลุดเดือนที่สามไป เราก็ตัดเดือนที่หนึ่งออกก็จะนับเป็นเดือนที่สองใหม่ สอง สาม สี่ เดือนที่สอง หนึ่งแสน เดือนที่สาม หนึ่งแสน เดือนที่สี่ หนึ่งแสน นับจากเดือนถัดมาครับ ถ้าครบยอดแล้วก็สามารถขึ้นได้เลย ผลรวมให้ครับ ตัดเดือนหน้าไปแล้วก็นับเป็นเดือนหลังครับ แต่ถ้าทีมงานที่เก่งหรือมีโอกาสนะครับ ทำยอดภายใน หนึ่ง อาทิตย์ครบ สามแสน ก็สามารถปรับระดับเป็นระดับสี่ได้เลย แต่ถ้ามีเก่งกว่านั้นอีกครับ ถ้าทำยอดได้ที่ หก ล้าน ก็สามารถปรับเป็นระดับหนึ่งได้เลยครับ มาดูต่อกันครับว่าระดับสามต้องทำยอดเท่าไหร่ ระดับสามครับ ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทำยอดที่ เก้าแสน เหมือนกันครับ สาม เดือน ได้ส่วนลดมาตรฐานที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับหกครับ ค่าตำแหน่งอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำเหมือนเดิมครับ ถ้าไปแนะนำใครมาก็อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ อันนี้อาจจะดูง่ายแล้วนะครับ มาดูต่อไปครับ ระดับสองครับ ผู้อำนวยการอาวุโส ภายใน สาม เดือนครับ ยอดอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสน ส่วนลดมาตรฐานนะครับที่ได้จากระดับหกจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า เหมือนเดิมครับ ถ้าแนะนำใครมาก็ได้ค่าแนะนำเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น หกจุดห้า ครับ ไม่งงกันนะครับ ถ้างงก็ถามในไลน์ส่วนตัวผมได้เลยครับ ครับ มาดูต่อครับ ระดับหนึ่งครับ รองกรรมการฝ่ายบริหาร ยอดอยู่ที่ สาม เดือนได้ หก ล้าน สาม เดือนได้ หก ล้าน หก ล้านเราไม่ได้ขายเองนะครับ เรามีทีมงาน เราทีมงานเราขายมาก็นับยอดหมด ภายในใต้สายงานหรือใต้องค์กรของเรา ระดับชนกัน สายงานจะตัดขาดกันทันทีครับ แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราระดับสูงฝ่าเราได้ค่าบริหารค่าสายงานครับ ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ค่าตำแหน่ง หกเปอร์เซ็นต์ ครับ จากระดับหก ถ้าทีมงานสงสัยยังไงก็สอบถามผมเข้ามาได้ในไลน์ส่วนตัว หรือว่าใน แชทของวิดีโอนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้ตลอดครับ มาดูต่อครับ ซึ่งถ้าเราขึ้นไปแล้วนะครับ ยอดของเราทำยอดไม่ได้ตามนี้ เราก็ยังคงอยู่ที่เดิมไม่มีตกครับ สองสาม ปี สี่ ปีเราก็ยังอยู่ในระดับของเราอยู่ ในเรื่องของการสมัครครับ สมัครครั้งเดียวครับ อยู่กับทีมงานไปตลอด ไม่สามารถแยกสายงานได้ครับ ผมจะอธิบายเรื่องของค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ฟังชัดๆกันอีกครั้งนะครับ ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปแนะนำเพื่อนที่ ติดตัวเราต่อจากเราเราได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพื่อนไปแนะนำอีกท่านหนึ่งเขาก็จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากอีกท่านนั้นจากการซื้อในยอดซื้อประกันของเขานี่คือความหมายของค่าแนะนำครับแนะนำใคร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ค่าบริหารคือจะอยู่ที่ระดับสมาชิกของเราว่าเราอยู่ระดับไหนเราจะได้ในส่วนของกลุ่มนั้นครับค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือและมีเพื่อนๆของท่านนะครับเป็นสีเขียวค่าแนะนำที่ท่านได้นะครับคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพื่อนของท่านนะครับตามรูปที่ผมทำไว้นะครับไปแนะนำเพื่อนมาอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อนของท่านก็จะได้ค่าแนะนำในส่วนนี้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับค่าตำแหน่งแต่ละระดับต่างๆครับระดับหกก็คือนะครับไม่บังคับยอดส่วนลดก็คือได้มาตรฐานตามส่วนลดของบริษัทมาดูกันครับว่าแสดงรายได้จากค่าตำแหน่งจากสมาชิกในระดับต่างๆครับมาดูครับระดับหนึ่งได้ส่วนของค่าบริหารจากระดับหกครับ หกเปอร์เซ็นต์ จากระดับห้า สามเปอร์เซ็นต์ จากระดับสอง สองเปอร์เซ็นต์ จากระดับหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากระดับสอง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเป็นระดับเดียวกันหนึ่งชนหนึ่งจะไม่ได้ค่าบริหารทีมครับแต่ถ้าระดับหนึ่งแนะนำระดับหนึ่งก็จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับทุกระดับถ้าเราแนะนำมาเราจะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงในส่วนนี้จะเป็นค่าบริหารจะเป็นค่าบริหารทีมหรือว่าค่าตำแหน่งครับมาดูกันนะครับว่าว่าแผนองค์กรของเราว่าเรามีทีมงานที่ทำตามยอดและได้ยอดตามนี้นะครับตามแผนองค์กรของเราระดับหนึ่งครับถ้ามียอดเบี้ยประกันส่งเข้ามานะครับ สามแสน บาทส่วนของค่าบริหารเรานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทมาดูที่ระดับห้าครับระดับห้าถ้าเบี้ยประกันทั้งทีมนะครับในทีมของเราอยู่ที่ สามแสน บาทส่วนของค่าบริหารทีมจะอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับมาดูทีมระดับสี่ครับระดับสี่เราได้ค่าบริหารทีมหรือค่าตำแหน่งจากระดับสี่ครับถ้าระดับสี่ทำได้ที่ เก้าแสน บาทค่าบริหารทีมเราจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทมาดูในส่วนของระดับสามครับถ้าระดับสามทำมาที่ สองล้านเจ็ด ค่าบริหารทีมจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทมาดูต่อที่ระดับสองครับเราได้ค่าบริหารทีมของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ค่าบริหารทีมในทีมของเขามีทีมงานทั้งหมดทีมของระดับสองขายประกันเบี้ยรวมมาที่หกล้านบาทเราได้ค่าบริหารค่าตำแหน่งอยู่ที่ สามหมื่น บาทครับถ้ามารวมๆกันทั้งหมดหรืออาจจะมีทีมมากกว่านี้หรืออาจจะมีน้อยกว่านี้ถ้ารวมกันแล้วต่อเดือนนะครับเราจะมียอดเงินโดยประมาณนะครับ จากสายงานนี้จะอยู่ที่ แสนสองพัน บาทครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดนะครับว่าถ้าเราบริหารทีม เรามีทีมงานสร้างทีมงานขึ้นมาซึ่งซื้อประกันในราคาส่วนลด ซึ่งมีปริมาณที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะรถในทุกวันนี้มีจำนวนเยอะมากขึ้นครับ การทำงานเราก็ง่ายขึ้น แค่แนะนำแล้วบอกต่อ สมัครเข้ามาซื้อประกันในราคาส่วนลด แนะนำและบอกต่อทำงานได้ง่ายกว่าการขายประกันครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ถ้าทีมงานต้องการข้อมูลหรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่ม หรือต้องการสมัคร ส่งข้อมูลเข้ามาทักผมได้นะครับ ตามเบอร์แล้วก็ตามบาร์โค้ดที่ผมทำไว้ให้ ถ้าผมพูดตรงไหนผิดหรือว่าไม่ชัดเจนตรงส่วนไหน ต้องขออภัยด้วย และสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมยินดีตอบและให้คำปรึกษาทุกท่าน ผมอภิชาติประกันโดนใจขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ